อันนี้เราก็จะมาทำ cold brew นะครับ เป็นสูตรพร้อมดื่ม เริ่มจากการ ตวง กาแฟก่อน ทั้งหมดใช้ 50 กรัมด้วยกัน อันนี้พอดีเครื่องบดผมเล็กนะครับ ก็เลยทำเป็นหลอดเล็กๆ อ๋อแล้วก็อย่าลืมปรับเบอร์บดนะครับ ให้เป็นบดแบบหยาบ ซึ่งเครื่องนี้จากที่ทดลองมาแล้วก็จะเป็นเบอร์ 8 ปกติถ้าใช้ทำเอสเปรสโซ่จะใช้ที่เบอร์ 1 แล้วเราก็เริ่มบดกัน แล้วก็ Hario เนาะ700ตัว กาแฟเนาะที่เราใส่ไว้ ตรงนี้ มาประกอบกับชุดของมัน เป็นตัวล็อกเนาะ เสร็จปุ๊บเอามาใส่ตรงฝามันจะมีเขี้ยวอยู่ครับใส่ให้เขี้ยวมันตรงกัน แล้วก็บิดให้มันล็อก มันก็จะอยู่ได้ด้วยแบบนี้เนาะ จะดูไม่มั่นคงนิดนึงแล้วก็สำคัญนะครับอย่าลืมเปิดจุกเจ้าตัวนี้ออกครั้งแรกที่ทำเนี่ยไม่ได้เปิดจุกแล้วพอใส่เข้าไปเนี่ยมันดันจุกขึ้นมา นี่นะครับแล้วก็ปิดลงไปตรงๆเลย มันอาจจะดูแบบเหมือนน้ำจะล้นนิดนึงแต่สุดท้ายเนี่ย พอกดลงไปแล้วมันจะไม่ล้น นี่แล้วก็ กดให้มันลงล็อกอันนี้มันก็จะแน่นแหละมันจะไม่หกถึงแม้วางขวดนอนๆก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ปิดจุกให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเนี่ยก็เขย่าเขาเบาๆอะครับ ให้กาแฟกับ ตัวน้ำมันผสมทั่วถึงกันเนาะ แค่นี้เองง่ายๆหลังจากนั้นเราไปแช่ตู้เย็นไว้8ชั่วโมงแล้วมาชิมกันครับ